สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนจะพามาชม ที่ดินอำเภอเมืองโคราชครับ และเราได้มาชมอำเภอเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้แมนขอพูดภาษาโคราชละกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับผม number หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับผมฟังกันออกไหมน้อที่ดินแปลงนี้จะเป็นรูปร่างที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับติดถนนสองด้านสวยกันเลยทีเดียวครับผม ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่โคกครับ ที่โคกที่นาปลาที่โคกที่ปลาของชาวบ้านนะครับ ค่อยๆพัฒนาค่อยๆทำบ้านสร้างบ้านค่อยๆไล่ไปนะครับผม ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้เพื่อนบ้านใกล้น้ำไฟเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับผมไม่ได้อยู่ห่างไกลเขาเลยนะครับ แต่ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับยังไม่ได้มีการพัฒนานะครับทำอย่างหนึ่งอย่างใดครับผมถึงจะเป็นรูปร่างเหมือน จะเป็นที่ดินป่าๆอยู่เด้อครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพมุมสูงครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อที่ดินแปลงนี้เนาะแมนก็จะให้ชมภาพมุมสูงไปก่อนครับผมเดี๋ยวแมนก็จะพาขับรถครับผมขับรถขับรามาชมที่ดินแปลงนี้เด้อครับผม แถวบ้านไหนเขาจะพูดขับรถขับเรือ แต่แถวบ้านแมนก็พูดขับรถขับลาเลยครับ หรือว่าแมนพูดคนเดียวก็ไม่รู้ครับ <laughs> มาครับผมเดี๋ยวแมนจะเดินทางบนถนนครับหมายเลขสองศูนย์ห้าสุรนารายณ์ครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดนัดโคกสูง ตลาดสดโคกสูงเซเว่นอีเลฟเว่นครับร้านทองร้านขายยาร้านสะดวกซื้อมากมายครับ ถนนเส้นนี้ครับหมายเลขสองศูนย์ห้าเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด นครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิครับผม จากจุดนี้ถ้าจะไปชัยภูมิก็จะผ่านสองอำเภอครับ จะผ่านอำเภอโนนไทยกับผาทองคำครับ ก็จะถึงจังหวัดชัยภูมิเลยเด้อครับผม นานๆทำคลิปภาษาโคราชทีนึงครับ เพื่อที่จะไม่ได้ลืมภาษาบ้านเกิดของตัวเองนะครับ เดี๋ยวแมนจะเลี้ยวขวาด้วยครับ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่เลยครับผมแมนจะเข้าสู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่เก้าครับ เป็นถนนที่เชื่อมต่อไปหาถนนมิตรภาพสายสองได้ครับ ก็คือว่าถ้ามาจากชัยภูมิครับ เข้าถนนเส้นนี้ครับหนึ่งศูนย์สี่เก้าจะเชื่อมไปทางขอนแก่นได้เลยครับผม เส้นนี้ก็เป็นเส้นทางลัดอีกเส้นหนึ่งครับ ที่จะไปจังหวัดขอนแก่นเด้อครับผม ที่ดินของเราก็จะตรงไปเลยครับผม ที่ดินแปลงนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างตำบลหนองไข่น้ำแล้วก็ตำบลโคกสูงครับ แต่ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ขึ้นอยู่ตำบลโคกสูงครับผม ถนนเขาก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสวยๆเลยครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับผม มีอยู่ใกล้ๆจะถึงที่ดินหน่อยครับ จะเป็นถนนดินด้วยครับ มีท่านใดฟังแมนพูดไม่ออกบ้างน้อครับผม <laughs> แมนทำซับไตเติลไม่เป็นด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวแมนจะพาไปชมครับผมที่ดินแปลงนี้เนาะแมนอัดวิดีโอการเดินทางยาวนิดนึงครับผมที่ดินแปลงนี้ครับผม เดี๋ยวจะผ่านถนนลาดยางตรงนี้ไปก็จะเข้าถนนหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีบ้านคนครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ เป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านครับ สองข้างทางก็จะเป็นบ้านคนครับผม เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆเลยครับผม สถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้แหล่งชุมชน ใกล้เพื่อนบ้านหนึ่งร้อยเมตรครับ ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นสองสาขาครับ ใกล้โลตัสห้ากิโลเมตร ใกล้ตลาดสดโคกสูง ใกล้ตู้ เอ ที เอ็ม ห้าร้อยเมตร ใกล้ร้านทอง ร้านขายยา ห้าร้อยเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างเซ็นทรัลโคราช สิบสอง กิโลเมตร เทอร์มินอลทเวนตี้วัน สิบห้า กิโลเมตรครับ โรงพยาบาลมหาราช สิบห้า กิโลเมตร หรือว่าจะห่างกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ที่ตั้งจะอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ และที่ดินของเราแปลงนี้ครับ ก็จะอยู่ใกล้กำแพงบ้านเพื่อนบ้าน หรือว่าบ้านเพื่อนบ้านที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับ เพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับผม แล้วก็ น้ำไฟจะอยู่ตรงหน้าทางเขาของเราเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนแนวยาวครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ถนนที่แม่นเดินไปตรงนี้จะอยู่ทางทิศใต้ครับ ติดถนนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมตรกันเลยทีเดียวครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นโคกเป็นเนินครับ ที่ดินจะสูงกว่าถนนอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรครับผม บางส่วนหรือว่าบางบางที่ก็จะสูงมากกว่าถนนหลายเลยครับผม ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้อย่างที่แม่นได้บอกนะครับ ทิศใต้ทิศถนนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมตรครับ ทิศเหนือกว้างหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมตรครับ ทิศตะวันออกกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเมตรครับ ทิศตะวันตกกว้างเจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับผม เห็นไหมครับว่าที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวสวยกันทีเดียวเลยครับ ถนนมีสองด้านครับผม เหมาะที่สำหรับสร้างบ้านครับ หรือว่าจะทำโครงการบ้านจัดสรรในอนาคตครับ ซื้อที่ดินแปลงนี้ตอนนี้ราคาถูกครับผม โอกาสหน้าถ้ามีเพื่อนบ้านมีน้ำไฟขึ้นมาอะไรเรียบร้อยแล้วที่ดินก็จะแพงมากกว่านี้ครับ หาที่ดินรูปร่างแบบนี้หายากเด้อครับ แล้วก็ติดถนนแบบนี้หายากมากเลยเด้อครับผม เพราะว่าที่ดินแบบนี้จะจัดสรรปันส่วนได้ดีเลยทีเดียวครับผม แล้วก็รูปร่างบรรยากาศครับผมด้านล่างเนอที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่โคกครับที่ยังไม่ได้ มีการพัฒนาอย่างหนึ่งอย่างใดครับผมที่ดินยังคงเป็นป่าบางส่วน แล้วก็เป็นต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่อยู่บางส่วนครับผม ถ้าท่านใดครับมีโครงการวาดไว้ในอนาคตครับก็สามารถมาซื้อที่ดินแปลงนี้ได้ครับ เพราะว่าเนื้อที่เขาสวยมากรูปแปลงที่ดินเขาสวยครับผม แถวบ้านแมนครับโคกสูงเนาะโคกสูงก็ตกไร่ละล้านแล้วครับผมแต่ตอนนี้เนาะที่ดินแปลงนี้เหลือไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทครับเนื้อที่หกไร่สองร้อยสามสิบสี่ตารางวาครับผมที่เขาขายถูกเนื่องจาก ที่ดินแปลงนี้ยังห่างน้ำไฟอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับแล้วก็ด้านหน้าถนนยังไม่เป็นถนนคอนกรีตเนาะแต่ถ้าบ้านแมนนะครับผมแถวแถวบ้านแมนเลยตำบลโคกสูงบ้านแมนอยู่ละงมนะครับอยู่ละงมก็อยู่ประมาณไร่ละล้านสามแล้วครับล้านสามถึงล้านห้านะครับผม แต่เป็นถนนคอนกรีตมีน้ำไฟพร้อมด้วยครับถ้ายังไม่มีถนนคอนกรีตน้ำไฟพร้อม ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ประมาณหกแสนห้า เจ็ดแสน แปดแสนนี่เด้อครับผม ไม่ต้องตกใจเรื่องราคาเด้อครับเพราะว่าที่ดินทุกที่เนาะครับที่ขึ้นอำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดนะครับ อำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดก็คือความเจริญของแต่ละจังหวัดนั้นๆครับผมราคาของเขาก็จะอยู่สูงประมาณนี้แหละครับตามแต่ละจังหวัดไหนเจริญมากสักเท่าไหร่เด้อครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับผมเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยเด้อครับผมสามารถแอดไลน์แมนมาได้เลยครับ และถ้าหากอยากดูโฉนดเพิ่มเติมด้วยครับก็แอดไลน์แมนมาได้ครับเดี๋ยวแมนจะส่งโฉนดข้อมูลหรือรูปภาพเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมครับผม และสำหรับคลิปนี้แมนคงต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ